ก่อนรับชมคลิปฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจแม่ใหญ่เพ็ญด้วยนะคะ รับชมคลิปอย่างมีความสุขจ้า เปิดวาร์ปกันค่ะทุกคน วันนี้พาทุกท่านมาเปิดวาร์ปอีกแล้ว หาของกินกันค่ะทุกคน เมื่อร่างกายเราไม่พร้อม เราก็ต้องเติมใช่ไหมคะ พลังงานหมดจ้า วันนี้มาเปิดวาร์ปกันที่นี่เลยค่ะ ชาบูไทยบ้านค่ะทุกคน อยู่ที่อำเภอนาเชือกนะจ๊ะ เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่ามีอะไรทานบ้าง ว้าว ของทานเยอะมากๆเลยค่ะ ที่นี่คิดเป็นต่อหัวนะคะทุกคน 299 บาท ทานแบบคุ้มๆจุกๆจ้า น้ำจิ้มก็มีหลายรสมากเลยค่ะ ทั้งซีฟู้ด ทั้งน้ำจิ้มไทยบ้านปกติค่ะ แล้วก็เป็นน้ำจิ้มสุกี้ค่ะ และนี่นะคะก็คือสิ่งที่เราสั่งมาวันนี้ค่ะทุกคน เยอะสุดๆไปเลย เดี๋ยวเรามาลงมือกันดีกว่าค่ะ ว่าเราจะใส่อะไรตรงไหนยังไงบ้างนะคะ รอตอนนี้รอน้ำซุปก่อนนะคะ เติมค่ะ เริ่มเติมกันแล้ว เริ่มต้นจากการใส่ผักไปก่อน เดี๋ยวรอน้ำเดือดนะคะ ตอนนี้ผักเราเยอะมากๆเลย มีทั้งเห็ด มีทั้งข้าวโพด มีทั้งผักกาด ใส่เข้าไปค่ะ จัดหนักจัดเต็มนะ ตั้งอกก็มาจ้า ใส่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 เหมือนว่าเราจะสั่งมาทุกอย่างเพิ่มเยอะมากๆเลยค่ะ ดูสิคะ ทั้งตับทั้งเนื้อปลา ทั้งหมึกกรอบ และนี่ก็มีหยกสุดพิเศษของน้องเพชรเองค่ะ โอ้โห เดี๋ยวทุกคนมาดูนะคะว่าเราจะกินหมดไหม เดี๋ยวตอนนี้ระหว่างรอน้ำเดือดนะจ๊ะและแล้วเวลาที่เรารอคอยก็มาถึงจ้า เดือดแล้วทุกคน บุ้งบังบุ้งบังบุ้งบัง ก็ได้เวลามาชิมเนี่ยรสชาติจะเป็นยังไงเนาะ ที่เราสั่งมาเป็นน้ำชุบชาบูกับต้มยำนะทุกคน เดี๋ยวก่อนอื่นก็ขอลองชิมบะหมี่หยกก่อนนะฮะ บะหมี่หยกที่นี่รู้สึกว่าเส้นจะแบบว่าเป็นท่อนใครท่อนมันนะทุกคน แต่ไม่เป็นไรค่ะทานได้ค่ะ ก็เติมน้ำจิ้มแจ่วลงไปจักนิดจักหน่อยค่ะเพื่อเพิ่มรสชาติกันจ้า ได้เวลาแล้วค่ะ อ้ำเข้าปากไปเลย ได้อยู่นะ เดี๋ยว นี่ค่ะ กุ้งดองค่ะ กุ้งดองโกเลีย มาแล้วเข้าปากก่อน แซ่บ อันนี้ปูนะฮะ อันนี้ปู แต่ยังไม่กินฮะ ก็ เดี๋ยวหันมาเหลียวมองหม้อแล้วก็ขอตักก่อนนะ ชิมสักนิดนึงก่อนนะ หมูสูตรพิเศษ หมูสูตรพิเศษ ใส่ลงไปในถ้วยแล้ว เดี๋ยวเราก็จะตามด้วยน้ำจิ้มนะฮะ ไม่รู้จะจิ้มน้ำจิ้มใส่น้ำจิ้มอะไรดีนะฮะ ไม่พอเติมอีกแล้ว โอ้โห อันนี้ก็เป็นหมู
เผ็ดร้อนเนาะ
สไลด์ เข้าปาก แล้วก็มี
สูตรน้ำจิ้มแจ่ว
ตับ มีปลาหมึกนะ วันนี้นะรสชาติเสียบๆได้อยู่นะ ชิมก่อนชิม เดี๋ยวขอทานให้อิ่มก่อนนะทุกคน อิ่มแล้วจ้า ไปต่อกันที่ขนมหวานกันดีกว่า วันนี้ไป survey โอ้โห มีทั้งฝอยทองเมฆขนุนนะฮะ แล้วก็มีไอศกรีมด้วย และสิ่งที่เราโปรดปรานที่สุดนะอยู่ใกล้ๆเรานี่เอง
อันนี้เป็นขนมหวานใช่ไหมคะ
เราชอบที่สุดเลยนะ นั่นคือแต่แดมแดมแดม ไม่ต้องทายจ้านี่เลย
อ๋อกะทิแตงไทยอุ้ยของโปรด
น้ำกะทิแตงไทย มีลอดช่องด้วยนะอันนี้ จัดไปสักหนึ่งถ้วยครับ เพิ่มความหวานนะ หลังจากทานอาหารคาวไปแล้วก็ทานอาหารหวาน ที่นี่มีอาหารให้เลือกมากมายมากๆเลย ไม่ว่าจะเป็นเมนูพวกข้าวผัดนะ เป็นอาหารแบบเสริมมา แล้วก็อันนี้เมนูขนมหวานนะฮะ ขนมหวานก็มีเยอะนะฮะ แล้วก็มีข้าวเหนียวทุเรียนด้วยนะทุกคน ตักน้ำแข็งใส่หน่อย เพื่อเพิ่มรสชาติความเย็นและความหวานนิดนึง ได้แล้วหนึ่งถ้วยจ้า เดี๋ยวตามมาชิมกันทุกคน ไปจ้า let's go เดี๋ยวขอทานขนมหวานก่อนนะคะ ดีต่อใจสุดๆจ้า แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย